นี่ค่ะปังปอนค่ะ BZP Memory ค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่สถานีวุฒากาศนะคะ ซึ่งกำลังจะเดินทางไปที่งานตรุษจีนแห่งความรักป๋อจ้านนะคะ ภาพบรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรอชมกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่คาเฟ่ติงมักกะบ๊อบคาเฟ่นะคะ ซึ่งจะเป็นสถานที่จัดงานตรุษจีนแห่งความรักป๋อจ้านนั่นเองค่ะ ก็คือหลังจากที่ออกจาก บี ที เอส มาใช่ไหมก็เดินตรงมาเรื่อยๆ แล้วก็เลี้ยวซ้ายก็จะถึงทางเข้าค่ะ ว้าวจะเห็นว่าตรงนี้ค่ะ มีภาพจิตรกรรมฝาผนังด้วยนะคะ แล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆเลย และนี่ก็คืองานที่เราจะมากันในวันนี้ค่ะ เมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราเจอนี่นะคะจุดรับ giveaway น่ารักนะคะ แล้วก็มีนี่ด้วยค่ะ ขนมนะคะ นี่ค่ะเราก็อยู่ในงานตรุษจีนแห่งความรักป๋อจ้านนะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศในงานดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเปิดประตูเข้ามานะคะ เราจะเจอนี่ค่ะมุมแรกนะคะ มุมน้องจีบี้น่ารักเนาะ นี่ค่ะก็จะมีทีวีค่ะนะคะแฉผลงานของกับจานด้วยนะคะ จุดนี้นะคะจะเป็นจุด give away นะคะ ซึ่งเราสามารถมาหยิบตรงนี้ได้นะคะ ถัดไปนะคะจะเป็นจุดแกลเลอรี่ค่ะ จุดนี้นะคะเป็นจุดที่วางตั้งรูปภาพป๋อและจ้านนะคะ ภาพนี้คุณคุณไหมคะ คุณคุณภาพนี้ไหมคะซูมเลยค่ะซูม มิลานลุกเป็นไฟเมื่อคืนนี้นะคะ ทุกคนรู้หรือยัง ต่อต่อที่แกลเลอรี่นะคะ นี่ค่ะด้านบนก็มีนะคะ แล้วก็นี่คือจุดถ่ายรูปนะคะ ที่ป๋อแล้วก็ พี่จานอุ้ยมีน้องเทียนเทียนด้วยนะ ที่จุดนะคะจะเป็นจุดน้องๆตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะคะ ที่ทางทีมงานค่ะมาวางไว้เป็น backdrop นะคะ ให้เราสามารถถ่ายรูปได้ด้วยค่ะ อุ้ยฝั่งนู้นก็มีนะคะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ เป็นจุดแกลเลอรี่ของป๋อและจ้านเหมือนกันนะคะ ซูมค่ะแต่กล้องซูมอีกแล้วค่ะ อืม เมื่อวานทุกคนยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะ วูบไหมคะ เมื่อวานมีใครวูบไหม พิธีกรวูบไปแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ไม่ไหวแล้วใจสั่นมาก อีกหนึ่งไฮไลท์ของร้านนี้นะคะ ที่เพิ่งจะเปิดใหม่เลยก็คือนี่ค่ะ ตู้ photo booth นะคะของทางร้านค่ะ ซึ่งนะคะสำหรับงานนะคะเราก็มีบริการจุดถ่ายรูปนะคะแผ่นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ แค่สองวันเท่านั้นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะคะ ใครสนใจก็มาลองได้เลยนะคะ ซึ่งหลังจากจบงานตรุษจีนความรักป๋อจ้านนะคะ ทางงานค่ะจะลบไฟล์ภาพทิ้งทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรีบมานะคะ เลยนะคะนอกจากจะมีขนมหวานนะคะ ยังมีนี่เลยค่ะข้าวหมูกรอบนะคะ ซึ่งนะคะใครจะทานนะคะต้องรีบๆมาเลยนะคะเสาร์อาทิตย์นะคะกับงานตรุษจีนความรักป๋อจ้านค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบบรรยากาศงานนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง BZP Memory ด้วยนะคะ แล้วก็งานตรุษจีนความรักป๋อจ้านนะคะ ยังคงจัดอีกหนึ่งวันนะคะ ในวันพรุ่งนี้ก็รีบๆมากันนะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนงานเอาไว้นะคะ ซึ่งวันที่เราลงคลิปนี้ค่ะ อาจจะเป็นโปรเจกต์นี้แล้วนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าค่ะ เราคงได้เจอกันแน่นอนสำหรับนี้บ๊ายบายค่ะ และนี่ก็คือสภาพหลังจากออกจากงานตรุษจีนแห่งความรักป๋อจ้านแล้วนะคะ ทุกคน ไม่มีวันไหนเลยนะคะ ที่ปอนจะถือกระเป๋าเพียงใบเดียวนะคะ มาทุกงาน กระเป๋านี่ค่ะ ต้องถืออย่างน้อยสองกระเป๋าขึ้นไปนะคะ ไม่อย่างนั้นก็คือไม่มีที่ไว้แล้ว ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ซึ่งงานในวันนี้ค่ะ สนุกมากๆเลย ทุกคนก็คือมาแจกมาได้ giveaway กันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ ก็อยากจะขอบคุณนะคะ ทีมงานทุกท่านเลยนะคะ ที่จัดโปรเจกต์โปรเจกต์นี้ขึ้นมานะคะทำให้ด้อมป๋อจ้านนะคะ ได้มาเจอกันได้มารู้จักกันนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆค่ะแล้วเราก็เดินต่อไปแทนแทนและตอนนี้นะคะเราก็กำลังอยู่ที่จุดนัดลงทะเบียนของงานของเราเอาไหมตามติดตามติดชีวิตคนสวยค่ะ Hi เย้